พี่ชักว่าวให้ดูนะครับ โอเคครับก็อยู่กับผมนะครับต้นน้ำนักสู้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถามนะครับ Q&A นะครับ ก็วันนี้นะครับ Q&A ผมหามาได้ กี่คำถามไม่รู้นะ กี่คำถามไม่รู้ แต่เดี๋ยวดู ในโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าผมให้เพื่อนส่งมาให้นะ เริ่มที่คำถามแรกนั่นแหละครับ เออ เริ่มที่คำถามแรก เออ โอเคนะครับ ก็เริ่มที่คำถามแรกนะคนดู คำถามจากไออะไรวะเนี่ย ลักกี้นะครับ ไอลักกี้ ถามว่า พี่อายุเท่าไหร่ครับ อายุพี่นะครับ อายุสิบห้านะครับ ไอพวกเด็ก ไอพวกเคียนี่ไม่ชอบมั่วอายุกูอะ พวกมึงพวกมึงชอบมาหาว่ากูอายุสิบสองสิบสามกูยี่สิบห้านะครับ คนดู YouTube ด้วย แบน stream กูไม่ปลดด้วย stream ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับคำถามต่อไปนะครับ ถ้าพี่ได้ เป็นลูกแคนไอบอสพี่จะเป็นหรือเปล่า เป็นนะครับ ถ้ากูเป็นได้นะ แต่ตอนนี้กูเป็นไม่ได้ไงครับ อืม แค่นั้นแหละ <laughs> โอเคครับคำถามต่อไป พี่ซื้อหูฟังจากร้านไหนครับ จะได้ไปซื้อตาม โอ้โหคำถามมึงนี่ คือหูฟังผมนะครับ เป็นหูฟังสั่งออกแบบนะ คือหาซื้อไม่ได้ ก็คือแบบอันไอไอตัวนี้ใช่ไหมตัวตัวแรเนี่ย อันนี้คือตัวแรนะครับ เนี่ย หูฟังตัวแรนะ คือหาซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมสั่งทำพิเศษคำถามต่อไปเลยนะ คำถามจากลูกพี่ผมนะครับก็อต อาลูมาซีกิด้า วี สองนะครับ ก็ ชื่อแม่งอ่านยากชิบหายเลย ถามมาว่า ช่องผมพอจะสู้กับช่องนี้ได้หรือเปล่า ก็คือบอกเลยนะครับว่าสู้ไม่ไหวหรอกครับ เพราะว่าช่องผมมันแบบเออแบบอะไรก็ดีกว่าหน้าตาผมมันดีไง แล้วแบบคอนเทนต์ก็ดีด้วย เออเอาตรงๆก็สู้ไม่ได้หรอกครับ ข้อข้อสองนะครับ อายุเท่าไหร่ก็ตอบไปแล้วนะครับ สู้ๆขอให้ดังๆ เออ คือจริงๆก็ดังอยู่แล้วครับไม่ต้องไม่ต้องอวยพรอะไรให้หรอก <laughs> หยอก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  โอเคครับคำถามต่อไปนะครับ จากไออะไรวะเนี่ยสกิกนะครับสกิกหนึ่งหนึ่ง ถามว่า พี่มีแฟนหรือยัง อันนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี แล้วมันบอกมันเห็นกูคุยกับสาวเยอะกูยังไม่เคยคุยกับสาวเลยเวน ไอ้นี่มั่วนะ ต่อไปนะครับ อ่า คำถามจากไอ้ซับไทยนะครับ ถามมาว่า คิดว่าตัวเองหล่อไหม <laughs> ไม่มึงมึงไม่ต้องมาถามกูหรอกครับ ถามคนทุกคนที่ดูอยู่ว่ากูหล่อไหมเนาะ หล่อไหม แล้วก็อายุเท่าไหร่ก็อายุสิบห้านะครับ อยู่จังหวัดอะไรนะครับ ก็อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่ แต่ว่าเอาจริงๆคือผมเกิดที่ลอนดอนนะ แล้วก็ย้ายมาอยู่เชียงใหม่ครับ ทำคลิปมานานหรือยัง คือทำคลิปมาตั้งแต่ เอ่อ ตอนผมจำความได้นะ ตอนนั้นผมอยู่ในท้องแม่ใช่ไหม ผมไลฟ์สด เออ ไลฟ์สดว่าแบบชีวิตตอนนั้นเป็นยังไงแบบแม่แม่เอาโทรศัพท์มาให้นะ ถือถ่ายเงี้ย เซลฟี่อยู่คนเดียวอ่ะแบบ สวัสดีครับทุกคน อันนี้ตอนนั้นคือผมพูดได้เลยนะ stream อยู่ในทวิตอ่ะ ฝรั่งดูกันตึมอ่ะ ตอนเด็กผมพูดภาษาอังกฤษไงแบบ ฮัลโหลชิวซิงสุกรุงตรงเนี่ย คนดูเต็มอ่ะ สาวๆกดไลค์อ่ะ แล้วพอผม คืออันนี้ อันนี้เรื่องจริงนะ แล้วก็เลิก stream มาครับ แต่ว่าถ้าทำใน YouTube นะ ผมเริ่มทำตั้งแต่ แป๊บนึง มันต้องใช้คณิตศาสตร์คำนวณ เอ่อ ปสามครับ ตอนนั้นเล่น Minecraft ช่องยังไม่ได้ลบด้วยนะ ช่องยังไม่ได้ลบด้วย ใครอยากดูช่องผมดอก มึงกดไลค์เลย คำถามต่อไปนะครับ จากน้องชาญวิทย์นะ ถามว่าสอนปากดีหน่อยครับ คือเอางี้นะเอง ถ้ามึงอยากปากดีใช่ไหม <laughs> ดูช่อง ดูช่องผมต่อไปนะครับ แล้วก็เรียกเพื่อนมากดติดตามแค่นั้นแหละ แล้วก็ดูไป เดี๋ยวมันก็ปากดีเอง อ่า คำถามต่อไปนะครับ จากไอ้นุกหกเก้า เฮียเขาถามโคตรเชี่ยเลย พี่เคยชักไหมครับ ชักนี่คือชัก อัน อันนี้ อันนี้ตอบเลยนะ กูถามหน่อยดิ ผู้ชายคนไหนมันไม่เคยชักบ้างวะฮะ ฮึ ผู้ชายคนไหนไม่เคยชักบ้าง ต่อไปคำถามต่อไปนะครับ จากน้องมิวสิก เอ็กดี นะครับ ถามว่าอนาคตพี่จะทำคลิปแนวอะไร ก็คือตอนนี้นะครับ พี่กะกะว่าจะแบบหาเกม cast อยู่นะ แบบไปปั่นคนในเกมอย่างเงี้ย คนดูว่าดีไหมล่ะ อัน อันนี้ อันนี้ความคิดผมนะ ไปปั่นคนในเกมอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็หาเกมเกาะนะครับ คำถามที่สองพี่ชักว่าวให้ดูนะครับ คือ คือทุกคนต้องเข้าใจนะ คือแบบว่า คือมัน มันจะหลุดเฟรมกล้องเว้ย คือแบบมันจะแบบตั้งไปตรงไปอย่างเงี้ย ก็คือมันจะเห็นไม่หมดนะครับ คนดูจะเห็นไม่หมดนะ คือคนดูเห็นไม่หมด แค่นั้นแหละ แต่ทำให้ดูไม่ได้นะครับ คุณอ่านข้อความนี้ทำไมครับ เอ้า ไอเวน ดูแม่งพูดดิ ไอชิมิวสิกนี่แม่งกวนตีนนะ โอเคครับ คำถามนี้นะครับ จาก อะไรอะ ดิวโด ไอช่องแก้ผ้าครับ ช่องแก้ผ้า ถามผมว่า เหล็กดัดฟันของพี่ใช้แร่ไวเบเนียมหรือเปล่าครับ พี่แม่งไอดอลผมเลย ผมอยากจัดฟันเหล็กแบบไวเบเนียมพี่แบบพี่บ้าง ฟอลรับแอปครับ ก็คือเหล็กฟันเหล็กเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แร่ไวเบเนียมนะครับ แต่ว่าทุกคนเคยเห็นดวงอาทิตย์ไหม คือผมเข้าไปตรงแกนกลางดวงอาทิตย์นะ ควักควักไส้ออกมา ได้เหล็กชิ้นหนึ่ง คือผมทำเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าปี ได้เหล็กเต็มปากนะครับ คือเหล็กเหล็กขาวด้วย ก็ขาวครับ แล้วก็รับแอดรับก็รับไปแล้วนะครับน้องเอ๋ย ต่อไปต่อไปนะครับคำถามจาก อะไรอะเดลคุงนะครับเดลคุง อายุเท่าไหร่สิบห้าครับ เล่นเกมอะไรบ้าง หลายเกมครับแต่ไม่ได้ลง ก็คือมี Among Us อาร์ โอ วี แล้วก็ Roblox นี่ผมว่าผมจะเล่นอยู่นะกะกะว่าจะเล่น มี Discord ไหมมีครับมีครับใครอยากได้ก็มาติดติดตามที่ stream แฟนเพจผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคือกู stream ใน YouTube ไม่ได้กูไป stream ในแฟนเพจแทนนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นให้ดู คำถามต่อไปนะครับอาชีพในฝัน พี่อยากทำอะไรครับอยากแบบ เปิดซ่องกับเปิดซ่องครับ แล้วก็แบบอยากเป็นยูทูบเบอร์นั่นแหละครับถ้ารอดนะถ้าไปรอดนะ ถ้าคนดูยังไม่หายนะครับ ก็นั่นแหละคำถามต่อไปนะครับ เหล็กดัดเอ้ยพี่นักสู้ดัดฟันหรือฟันผุครับผมเห็นสีเหลืองเตอะเหลืองตรงไหนครับมึงดู เหลืองตรงไหน มันมันไม่ได้เหลืองนะครับแล้วฟันผุเหี้ยอะไรมันต้องดัดฟันฮะคนเหี้ยอะไรฟันผุแล้วไปดัดฟันกูถามหน่อยดิน้องไอ้เหี้ยเนี่ยก๊อตเนลเนี่ยมั่ว เออไปเรื่อยนะไอ้ก๊อตเนล โอเคครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้กูด้วยนะโอเคไหมคนดู กดแชร์ให้เพื่อนดูมาไปดูเยอะๆนะครับ เจอกันทุกคน